แบตเตอรี่ลิเธียมเก่าๆ ถ้าเรามีแบบนี้เราอยากจะนำไปใช้ เราก็ต้องวัดหาค่าความจุของแบตเตอรี่ค่าความต้านทานภายในว่ายังพอจ่ายไฟให้เราใช้งานได้อยู่หรือเปล่า แบบนี้เป็นแบตลิเธียมไอออนเบอร์ 18650 ครับยิ่งถ้าเป็นแบตสว่านไร้สายอุปกรณ์ไร้สายคุณภาพดีๆยี่ห้อดีๆถึงมันจะใช้กับแบตสว่านไร้สายอุปกรณ์ไร้สายไม่ได้แล้ว แต่มันยังสามารถจ่ายกระแสไฟให้กับพวกหลอดไฟโซลาร์เซลล์เปลี่ยนใส่ไฟฉายก็จะให้แสงสว่างที่ดีนะครับเพราะแบตพวกนี้จะจ่ายกระแสแอมป์ได้สูงครับแต่เราก็ต้องคัดค่าความจุค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่ให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับถ้าเราจะไปต่อขนานแบบนี้นะครับใช้กับหลอดไฟโซลาร์เซลล์หรือว่าใช้กับไฟฉายต่อขนาน2ก้อนหรือว่าต่ออนุกรมนะครับถ้าค่าความต้านทานค่าความจุมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันก็จะจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพของยี่ห้อ
แบตก้อนนี้เป็นครับ
Panasonic ครับใส่โมดูล test แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเบอร์ 18650 วัดค่าความต้านทานภายในแล้วก็ค่าความจุครับแบตเตอรี่ก้อนนี้ครับเหมือนโวลต์จะดีนะครับมีโวลต์ที่ 4.13 โวลต์กว่าๆเลยครับแต่ว่าค่า MR ตรงนี้นะครับค่าความต้านทานภายในค่าความจุของแบตเตอรี่ไม่ดีแล้วนะครับ
วัดได้100มิลลิโอห์มครับเป็นค่าความต้านทานที่ไม่ดีครับ
เรานำไปใช้งานก็ใช้งานได้ไม่ดีแล้วครับเก็บไฟได้แค่แป๊บเดียวครับจะได้ชั่วโมงการใช้งานที่น้อยนะครับเพราะบรรจุไฟไม่ดีแล้วครับยิ่งค่า MR ตรงนี้นะครับยิ่งตัวเลขน้อยนะครับสัก20 กว่าๆถึง50 กว่าๆจะเป็นแบตที่บรรจุไฟได้ดีครับค่า MR ค่าความต้านทานน้อยก็ยิ่งดีครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ100 MR นี่นะครับจะจ่ายไฟได้อีกสักกี่มิลลิแอมยังพอจะใช้ไฟได้อยู่หรือเปล่ากดแบบนี้ครับ ปุ่มตรงกลางครับไปที่โหมด auto ครับแล้วก็กดปุ่มริมนี้ครับ
ตรง Start Stop เป็น Start Charge ครับ
ให้มันทำงานแบบ auto นะครับมันจะชาร์จไฟจนเต็มก่อนครับแล้วก็ปล่อยคลายบรรจุครับตัวเลขมิลลิแอมตรงนี้นะครับก็จะขึ้นมาครับแล้วก็มิลลิวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับนี่ครับก็จะขึ้นมาครับเราก็สามารถที่จะนำตัวเลขตัวนี้ไปคำนวณหาชั่วโมงการใช้งานของแบตเตอรี่ก้อนนี้ได้ครับนี่นะครับโหมด auto นะครับมันก็จะทำการชาร์จไฟจนเต็มแบตเตอรี่ก่อนนะครับแล้วก็จะคลายบรรจุออกครับโดยการ เผาไฟผ่านตัว R กระเบื้อง2ตัวนี้นะครับจะเกิดความร้อนนะครับตัว R กระเบื้องตอนที่มันคลายบรรจุครับแล้วก็ตัวเลขตรงมิลลิแอมนี่นะครับถึงจะขึ้นนะครับตอนคลายบรรจุครับแล้วก็มิลลิวัตต์อาวต่อชั่วโมงนะครับถึงจะขึ้นครับนี่ครับ หยุดปล่อยไฟแล้วครับตัว R กระเบื้องนี้ไม่ร้อนแล้วนะครับไม่เผาไฟทิ้งแล้วนะครับผมตั้งให้ปล่อยไฟได้ต่ำสุดที่ 2.5 โวลต์นะครับมันก็จะหยุดการทำงานทันทีครับก็ได้ค่าไฟนะครับตรงนี้นะครับมิลลิแอมยังไม่ถึงหลักร้อยเลยครับได้แค่38มิลลิแอมเองครับแล้วก็หลักมิลลิวัตต์อาวต่อชั่วโมงนะครับได้144มิลลิวัตต์อาวต่อชั่วโมงครับ